วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของการตรวจเช็ครถจักรยานยนต์ตามระยะทาง คุณต้องการให้รถจักรยานยนต์ของคุณอยู่ในสภาพที่ดี เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายของคุณหรือไม่ คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้หรือไม่ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์บริการ Honda Wing Center ครับ มีเสียงดังผิดปกติจากล้อหลัง อาจเกิดจากปัจจัยบางอย่าง เช่น โซ่ขับเคลื่อน ช่างของเราจะตรวจสอบอย่างละเอียดครับ อาการนี้เกิดจากโซ่ขับเคลื่อนที่ยืดออก โซ่ขับเคลื่อนเป็นชิ้นส่วนหลักในการส่งกำลังหมุนของเครื่องยนต์ไปยังล้อหลัง ผ่านสเตอร์หน้า และสเตอร์หลัง หากโซ่ขับเคลื่อนเป็นคลื่น เป็นสนิม หรือโซ่ตาย หรือชำรุดให้นำรถเข้าตรวจเช็คที่ศูนย์บริการ Honda ควรตรวจสอบโซ่ขับเคลื่อน โดยปฏิบัติตามตารางการบำรุงรักษาในคู่มือผู้ใช้ของรถตามแต่ละรุ่น เวลาในการเปลี่ยนจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที หากไม่ปฏิบัติตามตารางการบำรุงรักษาตามระยะ อาจมีเสียงดังผิดปกติจากล้อหลัง การใช้โซ่ขับที่สึกหรออย่างต่อเนื่อง อาจทำให้ชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องเสียหายได้ เช่น สเตอร์หน้า สเตอร์หลัง ในกรณีที่ร้ายแรงที่สุด ล้อหลังของรถจักรยานยนต์อาจถูกล็อก และไม่สามารถหยุดรถได้อย่างปลอดภัย อาจเกิดอุบัติเหตุได้เนื่องจากโซ่ขับเคลื่อนหลุดออกจากสเตอร์ เราขอแนะนำให้คุณตรวจสอบรถจักรยานยนต์ของคุณ โดยปฏิบัติตามคู่มือผู้ใช้ โดยไปที่ศูนย์บริการ Honda และเราขอแนะนำอะไหล่แท้ เพื่อรักษาประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ และความปลอดภัยของคุณ